กลับมารับชมรายการ Better Future ช่วงที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ช่วงต้นอย่างที่เราเกริ่นกันไปนะคะว่ามีเรื่องของการทำงานของภาครัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ
ว่าผลงานเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง
ต้องบอกเลยนะนี่เวลาไม่พอเลยนะถ้าพูดถึงผลงานข้องรัฐบาลในช่วงเวลานี้แต่เป็นการสรุปผลเป็นผลโพลครับจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับต้องบอกว่าเรตติ้งถ้าใครวัดกันเป็นเรตติ้งพุ่งกระฉูดครับต้องบอกว่าผลงานการทำงานของรัฐบาลนำโดยนายกเศรษฐาทวีสินครับจากการไปสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับเป็นเรตติ้งที่ต้องบอกถ้าภาษาชาวบ้านบอกถล่มทลายโกยเรตติ้งกันทั่วประเทศเลยว่าอย่างนี
โอ ค่ะ ค่ะ โอ้โหซึ่งท่านนายกก็บอกว่าพอใจปลื้มปริ่มมากกับผลงาน
้
6 เดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งภายหลังจากที่ ท่านเป็นประธานเนี่ยการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะท่านนายกเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงผลงาน 6 เดือน
ครับ
รัฐบาลเนี่ยมีอะไรต้องปรับเพิ่มเติม หรืออะไรคือผลงานที่โดดเด่นที่สุดในสายตาของท่านนายก หลังจากโพลของรัฐบาลโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าเรตติ้งเนี่ยดีขึ้นค่ะ
นี
ดี่ขึ้นว่าได้อ่านผลสำรวจของสำนักงานสถิติมาเช่นกันนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรนะคะพืชผลเกษตร ราคาพืชผล ราคาอาหาร และก็หนี้เกษตรกรด้วย การแก้ไขปัญหานะคะ เรื่องของยาเสพติด ซึ่งได้มีการจับได้เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าพี่บอล
ใช่นะฮะจับเพิ่มขึ้นแต่ท่านก็บอกว่าเรียนตามตรงว่า4เท่าเหรอน้องฝนท่านบอกยังไม่พอต้องทำมากกว่านี้อีกยาเสพติดต้องหมดไปจากประเทศไทยให้ได้ถ้ามีชื่อนายกเศรษฐาต้องไม่มียาเสพติดท่านบอกแบบนี้เลย
โอ้ เป็นศูนย์
ต้องเป็นศูนย์เลยนะฮะยังทำได้อีกครับเนื่องจากยาบ้าต่อเม็ดเนี่ยราคายังไม่เพิ่มขึ้นแต่ที่สำคัญคือได้มีการประสานเรื่องราวของการดูแลเรื่องนี้โดยตรงด้วยนอกจากนี้แล้วนะฮะก็เรื่องของการลดดอกเบี้ยนี่ลดดอกเบี้ยก็มีการลดดอกเบี้ยไป 0.25% ด้วยถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของ call center ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่บอลคะจาก
โอ้โห จะ
TikTok นะคะ ตอนนี้คุณแบบว่าได้เรตติ้งของ TikTok จะได้ยอดเงินนะคะ คุณโอนเงินมาที่บัญชีนี้เลยค่ะ
คือต้องโอนไปก่อนถึง
โอนมาก่อนเลยนะคะ แต่พอดิฉันได้ยินว่า TikTok ดิฉันวางเลยค่ะขี้เกียจคุยแล้วอ่ะ
นี่คือการหลอกลวงทางแก๊งค่อลเซ็นเตอร์
ใช ใช
มิจฉาชีพออนไลน์อาชญากรรมออนไลน์ซิมผีบัญชีม้าเหล่านี้เป็นธุรกรรมออนไลน์ที่หลอกพี่น้องประชาชนท่านบอกเลยการปราบอาชญากรรมออนไลน์ทางไซเบอร์ตอนนี้ได้มีการอายัดไปแล้วนะฮะถึงมูลค่ากว่า
่ 6
6,000 ล้านบาท
อ๋อ
เยอะมากน้องฝนคุณผู้ชมตัวเลขตัวนี้น่าพอใจครับแต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ กรณีที่ทำอีกมากมายเลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับกลุ่มที่มีความหลากหลาย แล้วก็ผลักดันในเรื่องของกฎหมายนะคะ ก็คือร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของ BOI แล้วก็ผู้แทนการค้าไทยได้ไปเจรจา
ครับ
เอานักลงทุนเนี่ยแหละเข้ามายังทำงานอย่างต่อเนื่องนะ ก็อย่างที่เห็นว่าภารกิจของท่านนายกเนี่ย
ไปต่างประเทศตลอดเพื่อประกาศให้กับคนทั้งโลกได้รู้ว่าประเทศไทยตอนนี้พร้อมแล้วที่จะรับนักลงทุนจากทั่วโลกให้มาลงทุนในประเทศไทยนั่นเอง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นี่
เรื่องนั กลงทุนก็ดีเรื่องพี่น้องเกษตรกรเรื่องหนี้สินครัวเรือนเรื่องบัญชีต่างๆเรื่องไซเบอร์ต่างๆก็มาเรื่องการศึกษาก็ละไม่ได้
อันนี้ ละไม่ได้ครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นรากฐานของเยาวชนคนไทยของเราด้วยซึ่งท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นปัญหานะแล้วก็เป็นปัญหาหลักของประเทศด้วยคิดว่าต้องมีการพัฒนาและดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบท่านแก้ไหมหนี้นอกระบบแก้หนักมากนะ
ค่ะ ใช่ แก้สิคะใช่เพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมาเราจะเห็นนะว่าการจัดเจรจานะเรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้นอกระบบที่เสียดอกเบี้ยแพง
โอ้โห
เขาจับคู่เจรจาเข้ามาเลยว่าจะลดต้นลดดอกได้อย่างไรจะลดอย่างไรหรือว่าจะใช้จ่ายอย่างไรขยายผลในการใช้หนี้ได้อย่างไรซึ่งไป on tour ทั่วประเทศมาแล้วนะ
แล้วผลตอบรับดีมากๆได้คุยกับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยบอกเลยว่าตัวเลขน่าสนใจมากครับเพราะว่าทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้ก็มาพูดคุยกันหาจุดกึ่งกลางถ้าดอกสูงเกินลูกหนี้บอกชำระไม่ไหวน้องฝน
ใช่ ค่ะ นอกระบบไง
นอกระบบหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยเรียกมาคุยกันแล้วก็เข้าสู่ระบบกันนะฮะซึ่งนอกจากนี้แล้วเรื่องของกำลังการผลิตภาคอุตสาหกรรมตรงนี้ก็ละไม่ได้เช่นเดียวกันปัจจุบันนี้ก็ต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนด้วยนะฮะและก็หน้าที่หลักคือต้องพยายามกระตุกให้มีการผลิตเกิดขึ้นในประเทศไทยจะได้มีการมีงานทำมีการจ้างงานขึ้นในประเทศ
ค่ะ กระตุกต่อมผลิตนะ
คนก็ไม่ตกงานไงถูกปะ
ไม่ตกงานใช่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยนะคะมีเงินในกระเป๋าสมองก็จะโล่งจะโฟลว์นะคะหรือว่าถ้าทุกคนคิดได้ว่ารอบตัวฉันเนี่ยจับเป็นมือจับเป็นเงินได้หมดเลยนะก็จะสามารถที่จะทุกอย่างเนี่ยเศรษฐกิจในประเทศก็จะเติบโตไปด้วย
ใช่นี่
นะคะ นอกจากนี้เนี่ย ที่บอกว่ามีการให้มีการจ้างงานซื้อ material หรือว่าวัสดุใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นการเปิดตลาดใหม่ๆในเวทีโลกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลย
ถูกต้องเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเชิญชวนนักลงทุนมานี่คือให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยหลายเรื่องราวที่มีผลโพลมาแล้วก็เป็นผลโพลที่น่าสนใจมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นนโยบาย30
โอ้โห ค่ะ
บาทรักษาทุกที่มาวินเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคนชอบใช้บัตร่ประชาชนใบเดียวไปรักษาได้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่น้องดูรายการอยู่ก็ปลื้มปริ่มเขาว่าอย่างนั้น
ใช ค่ะ